ในงานศพของเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพล เด็กชายคนหนึ่งอุ้มทารกเดินเข้ามาท่ามกลางสายตาทุกคู่ เขาพูดเพียงประโยคเดียว ก่อนที่ความลับที่ซ่อนอยู่ในโลงศพจะตื่นขึ้น และลากทุกคนลงสู่นรกที่ไม่มีวันกลับ เสียงสวดศพดังก้องไปทั่วห้องโถงใหญ่ กลิ่นดอกลิลลี่ขาวฟุ้งอบอวลในอากาศ ผู้คนในชุดดำยืนเรียงรายอย่างสงบ แต่ในแววตาของแต่ละคนแฝงความตึงเครียด เด็กชายตัวเล็กยืนอยู่กลางงาน อุ้มทารกน้อยไว้ในอ้อมแขนแน่น เสื้อผ้าของเขาซีดจาง ดวงตากลมโตมองไปข้างหน้าโดยไม่กระพริบ เสียงกระซิบดังขึ้นเบาๆ เด็กคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงอุ้มเด็กมางานศพเศรษฐีได้ สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เขา เด็กชายก้าวช้าๆ เท้าเปล่าสัมผัสพื้นเย็นเฉียบของโบสถ์ หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน กล้องถ่ายภาพหลายตัวเริ่มหันมาทางเขา หญิงสูงวัยที่นั่งแถวหน้าเผลอขยับตัว แววตาเธอสั่น ราวกับเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น เด็กชายหยุดตรงหน้าหีบศพ เขาก้มลงมองภาพเศรษฐีที่นอนนิ่งในกรอบ ลมหายใจสั่น มือเล็กๆสั่นจนผ้าห่อทารกขยับ เสียงสวดหยุดลงกระทันหัน เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน เด็กชายเงยหน้า น้ำตาไหลริน แล้วพูดประโยคเดียวออกมา เขาไม่ใช่คนตาย เสียงฮือดังขึ้นทั่วงาน ผู้คนบางคนถอยหลัง บางคนร้องอุทานด้วยความตกใจ สายตาทุกคู่มองไปที่หีบศพ ก่อนที่ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากภายในหีบ เบาแต่ชัดเจน เหมือนเสียงเล็บขูดไม้ ทุกคนหยุดนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หญิงชราที่นั่งแถวหน้าเอามือปิดปาก มือเธอสั่นไม่หยุด เด็กชายยังยืนอยู่ตรงนั้น อุ้มทารกแน่นขึ้น แสงไฟในโบสถ์เริ่มกระพริบ เสียงพัดลมเพดานดังหวิว เหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่งานศพรีบเข้ามาดึงเด็กออก แต่เด็กชายหันกลับ พูดเสียงสั่น อย่าเปิดเขายังไม่ให้ออก คำพูดนั้นทำให้ทุกคนหยุดชะงัก ชายในชุดดำคนหนึ่งกลืนน้ำลาย แต่ยังคงก้าวไปใกล้หีบ มือของเขาสั่นขณะเอื้อมไปแตะฝาไม้ เสียง ปัง ดังขึ้น ฝาหีบขยับนิดเดียว เสียงครางเบาๆดังมาจากข้างใน เหมือนคนพยายามหายใจ หญิงสูงวัยร้องลั่น ไม่จริงเขาตายแล้ว หมอตรวจแล้ว เด็กชายก็มองทารกในอ้อมแขน ทารกน้อยเริ่มส่งเสียงร้อง แต่เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงเด็กทั่วไป มันยาวแหลมสั่น เหมือนเสียงคนในความมืด ผู้คนเริ่มแตกตื่น บางคนวิ่งออกจากโบสถ์ บางคนล้มลงกับพื้น เสียงเท้าวิ่งเสียงร้องเสียงสวดดังปะปนกัน เด็กชายไม่ขยับ เขามองไปที่หีบศพนิ่ง ริมฝีปากเขาขยับช้าๆ เหมือนพูดกับใครบางคนที่ไม่มีใครเห็น อย่ากลับมาพ่อ แล้วหีบศพค่อยๆเปิดออกเอง ฝาไม้ส่งเสียงครืด อากาศเย็นเฉียบพุ่งออกมา กลิ่นเหมือนเหล็กเก่ากับเลือดจางๆ ทุกคนเงียบ ไม่มีใครกล้าหายใจ ภายในหีบว่างเปล่า ไม่มีศพอยู่ในนั้น เด็กชายเงยหน้าช้าๆ ดวงตาเขามืดสนิท สะท้อนแสงเทียนที่สั่นไหวรอบโบสถ์ แล้วเสียงของทารกในอ้อมแขนดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มีเสียงอีกเสียงหนึ่งแทรกมา เสียงผู้ชายแผ่วเบา ลูกพาเขากลับบ้าน เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน ทุกคนที่ยังไม่หนีต่างมองหน้ากันอย่างตื่นตระหนก ไม่มีใครพูดได้แม้แต่คำเดียว เด็กชายก้มลงมองทารกอีกครั้ง ริมฝีปากเขาขยับ เหมือนกำลังตอบกลับเสียงนั้นในอากาศ ไม่บ้านไม่มีแล้ว เทียนเล่มหนึ่งดับไป ตามด้วยอีกเล่ม และอีกเล่ม แสงในโบสถ์เริ่มหรี่ลงทีละน้อย เหลือเพียงแสงจางๆจากช่องหน้าต่างสูง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินด้านหลัง ช้าหนักเหมือนใครบางคนกำลังลากเท้ามา ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดดำหันไปมอง แล้วร้องกรีดสุดเสียง เงาร่างสูงใหญ่เดินออกมาจากความมืด ใบหน้าซีดเผือดเหมือนคนที่ไม่มีเลือด เสื้อสูทดำบนร่างเปียกชุ่ม หยดน้ำร่วงลงพื้นทีละหยด ท่านเศรษฐี เสียงหนึ่งหลุดออกจากกลุ่มแขก มือหลายคู่ยกขึ้นปิดปาก ไม่มีใครเชื่อสายตาตัวเอง ชายคนนั้นเดินตรงเข้ามา ช้าช้าจนมาหยุดอยู่หน้าหีบศพของตัวเอง เขาเงยหน้ามองเด็กชาย รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก ลูกทำไมพาพ่อกลับมาไม่ได้ เด็กชายสั่นศีรษะ พ่อไม่ใช่พ่ออีกแล้ว เสียงทานกล้องดังขึ้น แต่คราวนี้เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงหัวเราะ หัวเราะของผู้ใหญ่ ต่ำแผ่วแต่ชัดเจน เศรษฐีคุกเข่าลง มือซีดยื่นออกมา ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะที่หน้าทารก เด็กชายร้องห้าม อย่าแตะเขา ไฟในโบสถ์ดับสนิท เหลือเพียงเสียงลมหายใจสั้นถี่ และเสียงทารกที่ยังหัวเราะอยู่ในความมืด จากนั้น เสียงกรีดร้องของใครบางคนดังลั่นทั่วงาน ตามด้วยเสียงของสิ่งบางอย่าง กำลังคลานไปบนพื้นไม้ช้าๆใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น แสงเทียนเล่มสุดท้ายจุดติดขึ้นเอง ส่องให้เห็นเด็กชายยืนอยู่ลำพัง ในอ้อมแขนของเขา ไม่มีทารกอีกต่อไป บนพื้นข้างหน้ามีเพียงผ้าขาวที่เปื้อนเลือด และรอยเท้าเล็กๆที่ลากยาวออกไปทางหีบศพ เสียงจากในเงามืดกระซิบเบา พ่อพากลับแล้ว เสียงกระซิบเบานั้นก้องสะท้อนในโบสถ์ เหมือนดังมาจากทุกทิศทาง ผนังไม้ส่งเสียงลั่นราวกับถูกบีบจากแรงบางอย่าง พื้นใต้เท้าเริ่มสั่น ฝุ่นจากหลังคาร่วงลงมาเป็นสาย เด็กชายค่อยๆถอยหลัง สายตาไม่ละจากหีบศพที่ปิดเปิดเองอยู่ตรงหน้า กลิ่นคาวเหล็กคละคลุ้ง ผสมกับกลิ่นเทียนไหม้และกลิ่นดอกลิลลี่ที่เริ่มเน่า เสียงกรีดร้องของแขกที่เหลือค่อยๆเงียบ ทีละคนทีละเสียง จนในที่สุดเหลือเพียงความเงียบหนาวเหน็บ เด็กชายสูดลมหายใจลึก เสียงหัวใจเต้นแรงในอก เขาก็มองผ้าขาวในอ้อมแขนที่ว่างเปล่า มือเล็กสั่นเทา เขาเอาไปแล้ว จากเงามุมโบสถ์ เงาร่างเศรษฐีปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ใบหน้าของเขาเปลี่ยน ผิวหนังซีดจนเกือบโปร่ง ตาไม่มีแววชีวิต ริมฝีปากแห้งแตกและยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่มีความเป็นมนุษย์ ลูกอย่ากลัว เสียงนั้นต่ำและเย็น พ่อแค่ต้องการให้ครอบครัวอยู่พร้อมหน้า เด็กชายส่ายหน้า พ่อตายแล้วพ่อไม่ใช่คน ร่างเศรษฐีขยับเข้ามา แต่ละก้าวที่เดินมีเสียงกระดูกลั่นดังกรอบแกรบ เงาดำทอดยาวไปทั่วพื้น ไล่เข้าหาเด็กชายที่ยืนตัวสั่น ทันใดนั้นเสียงทางกระดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากด้านหลังหีบศพ เสียงร้องนั้นทั้งเศร้าทั้งโกรธ และฟังดูเหมือนกำลังเรียกหาใครบางคน เศรษฐีหันขวับ ใบหน้าเหยเกบิดเบี้ยวเหมือนโดนความเจ็บปวดเฉียบพลัน ไม่อย่าเรียกข้าแบบนั้น เสียงทานกระดังขึ้นเรื่อยๆ ดังจนเทียนรอบห้องสั่น เปลวไฟบิดตัวตามแรงเสียง เด็กชายยกมือปิดหูน้ำตาไหลอาบแก้ม พอเถอะพอแล้ว แต่เสียงนั้นไม่หยุด กลับกลายเป็นเสียงหัวเราะของเด็กทารกสลับกับเสียงผู้ใหญ่ ประสานกันอย่างบิดเบี้ยว เศรษฐีเริ่มเดินถอยหลัง ร่างของเขาเริ่มสั่น ผิวหนังแห้งกรอบและหลุดร่อนออกเป็นผง เด็กชายก้าวไปข้างหน้า เสียงเท้าเบาแต่มั่นคง เขาพูดเบาๆราวกับสวด แม่บอกไว้ถ้าวันหนึ่งพ่อกลับมาในร่างที่ไม่ใช่ของพ่อให้หนี เศรษฐีชะงัก เสียงครางในลำคอหยุดลง เขามองลูกชายตรงหน้า แววตาเศร้าไหลผ่านความมืด ก่อนร่างนั้นจะเริ่มแตกออกเป็นเถ้าดำ เสียงลมพัดแรงผ่านโบสถ์ เทียนดับพร้อมกันหมด เหลือเพียงเถ้าสีเทาลอยวนอยู่รอบตัวเด็กชาย ในความมืด เสียงธารกระดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ฟังดูอบอุ่น นุ่มนวลเหมือนกำลังขอบคุณ เด็กชายยิ้มทั้งน้ำตา เขาก้มลงเก็บผ้าขาวที่ตกอยู่บนพื้น แล้วเดินออกจากโบสถ์อย่างเงียบงัน แสงอาทิตย์ยามรุ่งเริ่มลอดผ่านประตูไม้ ส่องให้เห็นเงาเล็กๆสองเงา เดินเคียงกันไป ช้าๆสู่ความสว่างที่ไม่มีใครตามทัน แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดผ่านหมอกบาง กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกโชยเข้ามา เสียงนกร้องจากยอดไม้สูง ทุกอย่างดูเงียบสงบเกินจริง เด็กชายเดินเท้าเปล่าไปตามทางดิน อุ้มผ้าขาวแนบอกแน่น เหงื่อและน้ำตาไหลปนกันบนใบหน้า แต่แววตาเขากลับนิ่ง ไม่หวาดกลัวไม่สับสน เพียงเต็มไปด้วยบางอย่างที่ลึกเกินกว่าจะอธิบาย เขาเดินผ่านป้ายไม้ที่เขียนชื่อคฤหาสน์สิพงษ์ ป้ายที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง บัดนี้เต็มไปด้วยฝุ่นและคราบเลือดแห้ง ลมพัดแรงจนป้ายโยก เสียงเอี๊ยดเบาๆดังราวกับคำเตือน บ้านหลังใหญ่เบื้องหน้าเงียบสนิท ผ้าม่านปิดสนิททุกบาน หน้าต่างบางช่องแตกออก ไม้หน้าประตูมีรอยข่วนยาวเป็นทาง เหมือนมีใครเอาอะไรบางอย่างพยายามออกมา เด็กชายสูดลมหายใจ เขาก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น เสียงไม้ดังเอียดเอียด ภายในบ้านเย็นเฉียบ แม้แสงแดดจะส่องผ่านช่องกระจกแตก แต่กลับไม่อุ่นแม้แต่น้อย เขาวางผ้าขาวลงบนโต๊ะกลางห้องรับแขก ดอกลิลลี่ที่ตั้งไว้ตั้งแต่วันงานศพยังอยู่ แต่สีขาวของมันกลายเป็นเทา กลีบเริ่มเปื่อยยุ่ย กลิ่นเหม็นคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออก เด็กชายยกมือขึ้นแตะผ้าขาว เรากลับมาถึงบ้านแล้ว เสียงของเขาเบาและสั่น ทันใดนั้นลมแรงพัดผ่านห้อง ผ้าม่านสะบัด เทียนบนโต๊ะจุดติดขึ้นเอง เสียงหัวเราะของเด็กทารกดังขึ้นอีกครั้ง ดังราวกับมาจากทุกมุมของบ้าน เด็กชายหันขวับ มองรอบตัว อยู่ไหน แสงเทียนส่องให้เห็นภาพในกรอบรูปบนผนัง ภาพถ่ายครอบครัวของเศรษฐี พ่อแม่เด็กชายและทารกน้อยในอ้อมแขนของแม่ แต่ในรูปนั้นหน้าของแม่ถูกขีดฆ่าด้วยของมีคม และรอยนั้นดูสดใหม่ ราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่ เสียงเคลื่อนไหวดังมาจากชั้นบน เด็กชายค่อยๆเดินขึ้นไป บันไดไม้สั่นทุกก้าวที่เหยียบ หัวใจเขาเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ เมื่อถึงชั้นสอง ประตูห้องหนึ่งเปิดแง้มไว้ แสงสลัวลอดออกมา และมีกลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคยลอยออกมาด้วย แม่ เขาพึมพำเบาๆ มือเล็กผลักประตูออก ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยภาพถ่ายเก่า ภาพแม่ยืนยิ้มอุ้มทารกคนเดิม แต่ในบางภาพใบหน้าแม่เริ่มเลือน ถูกแทนที่ด้วยเงามืดรูปร่างคล้ายเศรษฐี เสียงหัวเราะดังขึ้นอีก คราวนี้อยู่ใกล้จนเหมือนข้างหู เด็กชายหมุนตัวทันที แต่ไม่มีใครอยู่ จู่ๆผ้าขาวที่เขาวางไว้ชั้นล่าง ปลิวเข้ามาในห้อง พันรอบขาเขาแน่น เด็กชายพยายามดึงออก แต่ผ้าขาวกลับรัดแน่นขึ้น และจากผ้าผืนนั้นมีเลือดซึมออกมา เสียงทานกล้องอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงของทารกเพียงคนเดียว มันกลายเป็นเสียงร้องซ้ำซ้อนหลายเสียง ดังเหมือนเด็กหลายสิบคนร้องพร้อมกัน ภาพถ่ายทั้งหมดบนผนังร่วงหล่น แต่กระจายบนพื้น แสงเทียนดับวูบ และในเงามืดตรงมุมห้อง มีเงาร่างหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ผมยาวดำปกหน้า ร่างสวมชุดขาวเปื้อนดิน เธอเอียงศีรษะช้าๆ เสียงกระซิบแผ่วเบาหลุดจากริมฝีปาก ลูกหนีไม่พ้นแล้ว เธอก้าวออกมาจากเงามืด เสียงฝีเท้าเปล่าของเธอแตะพื้นไม้ช้าๆ ทุกก้าวมีเสียงน้ำหยดตามมา หยดสีแดงเข้มซึมเป็นทาง เด็กชายถอยหลังจนแผ่นหลังชนกำแพง เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบแตก กลิ่นคาวเลือดเข้มข้นลอยฟุ้งทั่วห้อง เธอเอียงศีรษะมองเขาผ่านเส้นผมที่ปิดหน้า แม่ เสียงเขาแทบไม่ออกจากลำคอ แม่จริงๆใช่ไหม ร่างหญิงนิ่ง ก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวของเธอเต็มไปด้วยคราบเลือดและดิน เธอชี้ไปที่ผ้าขาวที่ยังรัดขาเด็กชายไว้ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้อง ราวกับมาจากกำแพงทุกด้าน คืนเขามาคืนลูกให้พ่อ ผ้าขาวรัดแน่นขึ้น เลือดเริ่มไหลจากข้อเท้า เด็กชายร้องด้วยความเจ็บปวด แต่พยายามไม่ปล่อยมือจากภาพถ่ายในกระเป๋าเสื้อ ภาพสุดท้ายที่เหลืออยู่ของแม่ตอนยังยิ้ม เธอก้าวเข้ามาใกล้ ผมยาวของเธอลากพื้น กลิ่นดินเปียกแรงขึ้น เธอเอื้อมมือมาหาเด็กชาย แม่ถ้าแม่ยังอยู่อย่าทำแบบนี้ น้ำตาเขาไหล เสียงสะอื้นสั่นเบา หญิงคนนั้นชะงัก มือที่เอื้อมอยู่กลางอากาศหยุดนิ่ง เสียงกระซิบทั้งหมดเงียบไปในทันที เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเด็กชาย เธอเอียงหน้า มือสั่นก่อนเอื้อมไปแตะหน้าผากลูกเบาๆ ทันใดนั้นผ้าขาวก็คลายตัวเอง เลือดหยุดไหล แต่พื้นไม้เริ่มสั่นแรงขึ้นอีกครั้ง พวกเขารู้แล้ว เธอกระซิบ เขากำลังมา เด็กชายมองรอบห้อง เสียงฝีเท้าหนักดังจากบันไดชั้นล่าง ทีละก้าวทีละเสียง เสียงนั้นคุ้นเคย เสียงของพ่อ หญิงคนนั้นหันไปมองประตู แสงสว่างลอดเข้ามาเพียงเล็กน้อย เงาของชายร่างใหญ่ค่อยๆปรากฏขึ้น ดวงตาแดงจัดเหมือนเปลวไฟ ลูก เสียงนั้นแหบต่ำ พาพวกเขามาหาพ่อทำไม เด็กชายยืนตัวแข็ง หญิงในชุดขาวค่อยๆถอยหลัง อย่าเข้าใกล้เขา เธอกล่าวเสียงสั่น แต่เศรษฐีไม่หยุด เขาก้าวเข้ามาเรื่อยๆ พื้นใต้เท้าไม่เป็นรอยดำ อากาศรอบตัวร้อนจัดจนเทียนบนพื้นละลาย หญิงในชุดขาวยื่นมือออกไปขวาง เจ้าสูญเสียสิทธิ์ในครอบครัวนี้ตั้งแต่วันนั้น เขาหัวเราะ เสียงหัวเราะก้องจนหน้าต่างสั่น ครอบครัว ข้าเพียงต้องการสิ่งที่เป็นของข้าเลือดของข้า เด็กชายร้องเสียงดัง ไม่ พ่อไม่มีเลือดอีกแล้ว แสงจากเทียนที่เหลืออยู่จุดขึ้นเอง ร่างเศรษฐีชะงัก ดวงตาเริ่มสั่น รอยแผลที่อกเริ่มเปิดออก และมีบางอย่างกำลังดิ้นอยู่ในนั้น หญิงในชุดขาวคว้าลูกไว้ อย่ามอง แต่สายตาเด็กชายยังจับอยู่ที่หน้าอกของพ่อ จากแผลนั้นมีมือเล็กๆยื่นออกมา มือของทารก เต็มไปด้วยเลือด เสียงร้องของทารกดังลั่น สะท้อนทั่วคฤหาสน์ และในวินาทีนั้น ทุกเทียนดับ เหลือเพียงแสงแดงจางๆจากตาของเศรษฐี ที่ยังคงจ้องมองลูกชายไม่กระพริบ แสงสีแดงจากดวงตาของเศรษฐีส่องว่าไปทั่วห้อง ผนังเริ่มบิดเบี้ยว ภาพถ่ายทั้งหมดบนพื้นสั่นและแตกละเอียดเป็นผง อากาศรอบตัวร้อนจัดจนหายใจแทบไม่ออก เสียงหัวใจเด็กชายเต้นแรง เขาถอยหลังช้าๆ มือของแม่ยังจับเขาไว้แน่น แต่แรงจากเศรษฐีเริ่มผลักอากาศรอบตัวให้สั่นสะเทือน เลือดของข้าอยู่ในตัวเขา เสียงของเศรษฐีแหบต่ำ ดังก้องจนแก้วหน้าต่างแตกร้าว แม่ในชุดขาวหอบหายใจ เจ้าทิ้งเลือดนั้นไว้เพราะความโลภ เธอตะโกน เจ้าฆ่าฉันแล้วฝังลูกไว้ใต้บ้านหลังนี้ เสียงหัวเราะดังลั่น เศรษฐีแหงนหน้า ข้าฆ่าเพราะข้ารู้เลือดของพวกเราไม่ใช่ของมนุษย์ พื้นไม้เริ่มแยกออก รอยร้าวแผ่จากกลางห้อง กลิ่นไหม้และกลิ่นเลือดลอยขึ้นมาจากใต้พื้น เสียงเหมือนเด็กร้องหลายสิบคนดังประสานกัน เสียงนั้นทั้งโหยหวนทั้งเรียกหา เด็กชายทรุดตัวลง ปิดหูแน่น หยุดหยุดเถอะ แต่เสียงไม่หยุด กลับดังขึ้นเรื่อยๆ จนโคมไฟบนเพดานตกลงมาแตกเป็นเสี่ยง ไฟส่องให้เห็นร่างของเศรษฐี ผิวเขาเริ่มแยกออก ข้างใต้คือชั้นเนื้อสีดำที่ส่องแสงแดงระยิบ แม่ในชุดขาวผลักลูกออก หนีไป แต่เด็กชายไม่ขยับ เขามองเห็นบางอย่างในแสงไฟที่กระพริบ ทารกมือเล็กๆที่เคยเห็นในอกของเศรษฐี ตอนนี้กำลังคืบคลานออกมาทั้งตัว ร่างนั้นเล็กแต่ผิดรูป ตาโตสีดำสนิท ไม่มีเสียงร้องมีเพียงเสียงลมหายใจขาดขาดหายหาย เศรษฐีมองมันด้วยรอยยิ้ม เห็นไหมลูกนี่คือน้องของเจ้า เด็กชายส่ายหน้า น้ำตาไหล ไม่ใช่มันไม่ใช่คน ทารกยกศีรษะขึ้น คอของมันขยับผิดธรรมชาติ ดวงตาทั้งสองกรอกไปมา ก่อนจะหยุดมองตรงมาที่เด็กชาย และยิ้ม เสียงกระซิบแผ่วดังขึ้นอีกครั้ง มาอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่มีวันพรากจาก แม่กรีดร้อง เธอคว้าผ้าขาวที่ตกอยู่ ยกขึ้นคลุมร่างลูกไว้ ร่างเธอเริ่มสั่น ถ้าเลือดของเจ้าต้องการเลือดก็เอาของข้าไป แสงขาวสว่างจ้าพุ่งออกจากมือเธอ เศรษฐีร้องคำราม ร่างเขาแตกกระจายเป็นควันดำ ทารกส่งเสียงแหลมสูง ก่อนจะสลายหายไปพร้อมกับแสงนั้น บ้านทั้งหลังสั่นไหว เพดานเริ่มร่วง เสียงไม้แตกดังไม่หยุด เด็กชายลืมตาขึ้น แม่ในชุดขาวยังยืนอยู่ตรงหน้า แต่ร่างของเธอกำลังโปร่งใส เธอมองเขายิ้มทั้งน้ำตา แม่ขอโทษที่ปล่อยให้เจ้าต้องอยู่คนเดียว เขาคว้ามือเธอไว้ อย่าไป เธอส่ายหัวเบาๆแม่ต้องไปแล้วแต่ลูกต้องอยู่ต่อ แสงสว่างรอบตัวเริ่มหรี่ลง ร่างเธอจางหายไปช้าๆเหลือเพียงกลิ่นดอกลิลลี่อ่อนๆและผ้าขาวที่ตกอยู่ในอ้อมแขนของเด็กชาย เขาก้มลงมอง ผ้าผืนนั้นสะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีเลือดไม่มีฝุ่น มีเพียงลายมือของใครบางคนปรากฏอยู่ตรงมุมผ้า เขียนด้วยตัวอักษรสีแดงจางๆอย่าให้เขากลับมาอีก เด็กชายมองข้อความนั้น น้ำตาไหลอาบแก้ม แล้วเสียงลมหายใจสุดท้ายของบ้านหลังนั้นก็ดับลง เหลือเพียงเงียบงัน เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของเด็กเพียงคนเดียวที่ยังเต้นอยู่ในความมืด เสียงหัวใจของเด็กชายยังเต้นช้าๆดังก้องในความเงียบที่หนาวเหน็บ ลมหายใจของเขาเบาเหมือนจะขาดห้วง แต่ดวงตายังคงเปิดอยู่ จ้องไปยังเงามืดของบ้านที่พังครึ่งหนึ่ง กลิ่นไม้ไม่ผสมกับกลิ่นดินจากฝนเมื่อคืน คละคลุ้งจนแสบจมูก เขาค่อยๆลุกขึ้น ผ้าขาวในมือยังถูกกำไว้แน่น ตัวหนังสือสีแดงนั้นเริ่มจางลง เหมือนมันถูกดูดเข้าไปในเนื้อผ้า เด็กชายมองรอบๆซากบ้านเงียบสงัด ไม่มีเศษเสียงไม่มีเงาคน แต่ความรู้สึกบางอย่างยังอยู่ เหมือนมีสายตาหลายคู่ยังจับตามองจากความมืด เขาก้าวออกไปหน้าบ้าน ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี เมฆดำลอยต่ำปกคลุมทั้งคฤหาสน์ เสียงฟ้าผ่าดังลั่น แต่ไม่มีฝนตก กลางลานหน้าเรือน มีหลุมดินเก่าที่ถูกเปิดออก ป้ายไม้เล็กๆปักไว้ครึ่งหนึ่ง บนป้ายเขียนว่าลูกของข้า เด็กชายชะงัก หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เขาเดินเข้าไปช้าๆมือกำผ้าขาวแน่นจนเล็บจิกฝ่ามือ ทุกก้าวที่เดินเสียงใต้ดินดังกรอบแกรบ เหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่าง ลมเย็นพัดแรงขึ้น เสียงกระซิบบางเบากลับมาอีกครั้ง อย่าเปิดอย่าเรียกชื่อ ถ้าเขาตื่นจะไม่มีใครหยุดได้อีก แต่เสียงอีกเสียงหนึ่งแทรกเข้ามา แผ่วเบาคุ้นเคย เสียงของแม่ ลูกต้องปิดมันต้องฝังเลือดของพ่อให้ลึกกว่านี้ เด็กชายก็มองผ้าขาว ตอนนี้มันเริ่มอุ่น สีขาวบริสุทธิ์เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้ม มีควันจางๆลอยออกจากมัน เขาได้กลิ่นโลหะอีกครั้ง มือเล็กของเขาสั่น แต่เขาก็เริ่มขุดดิน ช้าๆนิ้วเปื้อนโคลน แต่เขายังขุดต่อ จนเห็นกล่องไม้เก่าคร่ำคร่าอยู่ใต้พื้น เขาเปิดกล่องออก ข้างในมีเศษกระดูกสีดำ และจี้เงินรูปหัวใจ จี้ที่เขาจำได้ดี มันคือของแม่ น้ำตาเขาไหลทันที เขายกมันขึ้นมากอดไว้ แต่ทันใดนั้นเสียงต่ำลึกดังขึ้นจากใต้ดิน อย่าฝังของข้า พื้นใต้เท้าเริ่มสั่น ดินที่ขุดไว้พุ่งกระจาย เงาดำพุ่งขึ้นมาจากหลุม ร่างเศรษฐีปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีร่างกาย มีเพียงเงาไหลรวมกัน ตาแดงคู่เดิมลอยอยู่กลางอากาศ ข้าบอกแล้วข้าไม่มีวันตาย เสียงนั้นดังก้องจนต้นไม้รอบบ้านเอน เด็กชายถอยหลัง แต่เงาดำนั้นยืดยาวตาม พันรอบตัวเขาเหมือนงูยักษ์ย้าย ลูกของข้า เสียงนั้นลากยาว เจ้าคือประตูที่ข้าเหลืออยู่ เด็กชายพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้นเงาก็รัดแน่นขึ้น เขากรีดร้องสุดเสียง แม่ ช่วยผม ทันใดนั้นผ้าขาวในมือเริ่มส่องแสง รอยอักษรสีแดงกลับมาปรากฏอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม และเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นสัญลักษณ์แปลกประหลาด หมุนวนไปทั่วผืนผ้า เสียงของแม่ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนเหมือนอยู่ข้างหู ลูกอย่ากลัวใช้มัน เด็กชายหลับตาแน่น ยกผ้าขาวขึ้นเหนือหัว แสงจากผ้าพุ่งออกเป็นเส้นตรง แทงทะลุเงาดำกลางอกของเศรษฐี เสียงคำรามดังลั่น แสงแดงจากตาของมันส่องวาบ ก่อนจะดับวูบไป ทุกอย่างหยุดนิ่ง ลมเงียบลง เงาดำค่อยๆแตกเป็นเศษควัน หายไปในอากาศ เด็กชายทรุดลง หอบหายใจแรง ดินรอบตัวเริ่มนิ่ง ผ้าขาวกลับมาสีขาวเหมือนเดิม ไม่มีตัวหนังสือไม่มีรอยเลือด เขามองฟ้า เมฆดำค่อยๆแตกออก แสงแดดแรกของวันใหม่ส่องผ่าน แต่มันไม่อบอุ่น เพราะในใจของเขายังมีบางอย่างเต้นอยู่ ช้าๆหนักและไม่ใช่หัวใจของมนุษย์ เขาก้มลงมองมือตัวเอง เลือดสีดำหยดออกมาจากปลายนิ้ว และในเงานั้น มีดวงตาคู่หนึ่ง ที่ยังไม่ยอมหลับอีกเลย เสียงสายลมยามเช้าพัดผ่านทุ่งหญ้าหน้าคฤหาสน์ ใบไม้ปลิวไหวเหมือนกำลังถอนหายใจโล่งจากความชั่วร้ายที่เพิ่งสลายไป เด็กชายยืนอยู่กลางลาน ในมือยังถือผ้าขาวผืนเดิม แต่ตอนนี้มันสะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีเลือดไม่มีเงา เขามองไปที่หลุมดินที่ปิดไว้เรียบร้อย ต้นหญ้าอ่อนเริ่มงอกขึ้นมาใหม่ เหมือนธรรมชาติกำลังเยียวยาบาดแผลของสถานที่แห่งนี้ เสียงของแม่ดังแผ่วในสายลม เจ้าทำได้ดีแล้วลูก ตอนนี้หลับให้สบาย น้ำตาไหลลงบนแก้มเล็กๆแต่รอยยิ้มบางเบาก็ปรากฏขึ้น เขาหันหลังกลับ เดินออกจากคฤหาสน์เก่าที่เคยเป็นบ้าน แสงแดดอุ่นเริ่มแตะปลายนิ้ว ขณะที่เขาก้าวออกไป ผ้าขาวในมือปลิวสะบัด ราวกับโบกมืออำลา เสียงระฆังจากวัดใกล้ๆดังขึ้น ช้าหนักและสงบ เด็กชายหยุดเดิน หันกลับมามองเป็นครั้งสุดท้าย ภาพคฤหาสน์หลังใหญ่นั้นกำลังละลายหายไปในหมอก เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เขาก็มองทารกที่หลับอยู่ในอ้อมแขน ใบหน้าเล็กๆสงบงาม มีรอยยิ้มคล้ายแม่ของเขา เราจะเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม เขาพึมพำเบาๆแสงอาทิตย์ยามเช้าโอบรอบทั้งคู่ เงาอดีตถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และเสียงกระซิบสุดท้ายของวิญญาณเศรษฐี ถูกลมพัดพาไปไกล จนเหลือเพียงความเงียบงามของการให้อภัย เรื่องราวของเด็กชายกับทารก จบลงท่ามกลางความสว่าง แต่ในเงาไกลสุดของป่าหลังคฤหาสน์ ตาแดงคู่นั้น ยังคงเปิดอยู่เงียบๆรอวันที่ประตูจะถูกเปิดอีกครั้ง